สวัสดีจ้า ลูกข้าวเหนียวพาเที่ยวพาชมจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตู้ที่กำลังไล่ฉาบอยู่เนาะจ้า หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้า เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นราวเลสจ้า สองขั้น ตู้นี้คือกัน หนึ่ง สอง แล้วในอนาคตตรงช่องตรงนี้อาจจะเป็นลิ้นชักจ้ะ ดึงออกมาได้ ก็ประมาณนี้จ้ะ หลังบักใหญ่อยู่เด้ เดี๋ยวรอฉาบเสร็จแล้วก็จะได้ทาสีกันจ้ะ